ของไอ้นาดูนนะ
ครับ
เป็นพ่อบุญธรรม
อ๋อเหรอ
เขาเป็นเจ้าของกุ
อืม
ที่เขาขุดในที่ของเขา
อ๋อพบกลุ่ในที่ของเขานะฮะ อืมเนี่ยนะ โอ้ยอย่างนี้เรียกว่าหลวงพ่อมีนาดูนเยอะที่สุดได้ไหมหลวงพ่อหรือคนอื่นเยอะกว่าหลวงพ่อ
อ่า เจ้าของไอ้ ประธานชมรมมากกว่า
อ๋อเหรอฮะ
ประธานชมรมนาดูนแห่งประเทศไทยเขาเยอะกว่า
อ๋ออันนี้เขาเยอะกว่านะพ่อนะ
เขาก็เป็นประธานแล้วครับประธานสงวนนาดูน
อ๋อ อ๋อ
ชื่อสงวนนี่หมายถึงว่าเจ้าของกุ
เจ้าของกลุ่
เขาขุดตั้งแต่สมัย2500ก่อน2500
2500 อืม
จ้างคนขุด8 บาทสมัยก่อน
เหรอฮะ
ครับ
โอ
เขาเก็
้
บมาเนี้ยอันไหนที่มันกระเบื้องแตกเขาก็จะเก็บไปบ้าน
อืม อืมโอ้
เวลาพระไปแล้วก็จะไปหามวลสารเอากระเบื้องเก่าอะไรต่างๆ ก็ขนไป ผงทำพระอะไรกันอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อครับนะฮะนะแล้วเส้นไหนประจำอะหลวงพ่อหรือว่าจำทุกเส้นเลยหลวงพ่อ
ฮะ
เส้นไหนที่หลวงพ่อใส่ประจำ
ก็ไปทำทุกเส้นนะแต่ส่วนมากก็
ประจำ
จะใช้นี่ไป ต่างประเทศมากกว่า
อันไหนไปต่างประเทศนะพ่ออ๋ออันนี้
อันนี้เป็นส
โอ
อง้ข้างฮะสีแดง
สองข้างแดง โอ้ นะอันนี้ไปต่างประเทศนะพ่อนะ
ไปที่ไปต่าง
นะ โอ้ โอ้
เพราะส่วนมากคือพระนาดูนี่จะหายาก
โอ้
มันจะเจอแต่ของปลอม
อืม
แต่ของในวัดส่วนมากมันจะ18 บาท20 บาทมันล้อเลียน้นะล้อเลียนอย่างเงี้ย
โอ เราเลยโอ้
นี่ก็จะเป็น อันนี้ประกวดติดที่หนึ่งนะฮะอันนี้ทรงเมืองฮะ
โอ้ อ้วนนี้สวยทรงเมืองอืม
เนี่ยทรงเมืองฮะ
โอ้ นี่
มันจะเป็นพระทรงเมืองฮะ
โอ้ โอ
ท้รงเมือง
เนี่ยฮะ
อันนี้ ก็เรียกล็อกเก็ตของหลวงปู่สอนวัดเสริงสางนะ
อ๋อ
หลวงปู่สอน
อืม
อันนี้วัน หลวงพ่อสุขวัดตโนดหลวง
โอ
อันนี้ก็หลวงพ่อกลวยเราอะนะ
้ฮะ อ๋อฮะฮะอุ้ยสวยด้วย
หลวงพ่อกลวยหาสวยฮะ
อ๋อ นี่ฮะ
หลวงพ่อกลวย
หลวงพ่อกลวยโอ้
สวย
นะสวยด้วยนะปกโพ
ครับสภาพดี
อ๋อนี่ฮะโอ้โหนะฮะ
ของติดตัวแค่นี้เอาไปต่างประเทศ
นะครูบาสมไพวัน วัดบ้านไร่โคกสูงนครราชสีมาฮะ
ซึ่ง มหาอุดมมงคลเริ่มแต่วันนี้ เวลาประมาณ 14:09 น.
สิทธิสาโห โอมสิทธิวุฒกังนำออกดอก ไหลออกมาจากปากนาคาตัวแม่ใหญ่ไหลออกมาจากปากแม่แพ้แก้วตัวโยจอมเขาเป็นเหล่าหลวงอาโปแผ่วเป่งยาได้พงเกินหากยาได้ขาดเงินบาง
สัพพะกาลัง
ทางยังเต็มที่ดังเก่าโอมสิทธิสาโห โอมสิทธิวุฒกัง
นะครูบาสมไพวันนะครับ
เย สัพพะโลกาลังลาสัพพะปัญญาลังลาสัพพะอันตรายา
ท่านพรมน้ำ นะพระพุทธมนต์อยู่นะครับนะครูบาสมไพวันนะครับ
ลังลาโยวินาเวกา
วัด
สหายวาโอมสะซอยซื่นดามักไหลล้นเลินเนื้อเป็นธรณีมีอนุมาตัสสานครไหลก่อนเกี่ยวเมื่อขัวไหลลงมาบ่ขาด
บ้านไร่โคกสูง นครราชสีมานะครับ วัตถุมงคลพระปิตาจัมโบ้มหาเศรษฐีนะครับ
ราชแห่งโลกาสัพพมหาลาภาไหลลงมาสีสวนไหลปะป่าดงดอนน้ำมังกรสื่อว่าพระโหนพระตุลา
เศรษฐีทองพันช่างหลวงพ่อทองนะ หลวงปู่ไทยนะครับ
บุญเกียรติมงคำมันเกณฑ์ยามีหาแม่น้ำสื่อว่าคงคายุมุนาอาทิรวดีมาหิงสารภูอาภรณ์
นะหลวงพ่อรวย หลวงพ่อเงินนะครับ
เงินคำไหลลงมาเดียระดาเดียใส่ปืนนำสื่อใส่น้ำมันไหลลำมาด้วยยี่แก่และมังกรสองดอนเป็นโบเป็นนกโย
หลวงปู่สมรนะครับ
คอยกูจะมีใส่กินคนละหน่อยก็ค่อยได้เงินเลยคำมันมาน้ำของเสียผ้าให้มีมากเหลือหลายงอควายเกิดมาพอปั้นแม่
บุญญาแผ่ที่ป่า
หัวใจให้ได้ดังคำขานิ่งสัพพะโลกาลังงาบสัพพะพยาลังงาบสัพพะอันตรายาลังงาบ
โยวินา
วินาศอุปาสายวา
สาธุ
หลวงปู่ไทยนะครับ
สา ธุสาธ
หลวงพ่อรวยวัดป่ามหาลาภนะครับ
ุ ต่อไปนะครับเรียนเชิญเจ้าภาพถวายจตุปัจจัยไตรธรรมพระมหานาคถวายจตุปัจจัยไตรธรรมแก่พระเกจิอาจารย์ ทั้ง13รูปด้วยกันนะครับ หลังจากถวายจตุปัจจัยไตรธรรมเสร็จลงนะครับ ก็จะได้ถ่ายรูปลงพระเกจินะครับ
หลวง
หลังจากนั้น
พ่อครับ
จะ
ได้
ขอพรแฟนรายการหน่อย
เป็นการจบพิธีพุทธาภิเษกหนึ่งวาระ
ครับ
ขอพรแฟนรายการ
วันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีที่หลวงพ่อทอง
ในวาระต่อไปนั้นจะได้กราบนิมนต์หลวงปู่ทูบ นะครับได้หน้าปกเดี่ยวอีกหนึ่งรูปด้วยกันนะครับ
ศิษย์เอกหลวงพ่อคูณซึ่งได้ทำงานพุทธาภิเษกมีเกจิ14รูปแล้วก็ฤาษี2ตน เป็นนิมิตหมายที่ดีที่ ลูกศิษย์หลวงพ่อคูณ มาทำพิธีใหญ่และลูกศิษย์ลูกหามาจัดสร้างเพื่อจะบำรุงพุทธศาสนาในครั้งนี้ขอให้ บุญกุศลที่หลวงพ่อคูณได้บำเพ็ญมาต่อกับหลวงพ่อทองนั้น เฮงรวยๆปังๆทุกคนทุกท่านแล้วทั่วประเทศทุกคนทุกท่านเชิญสาธุ
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ
อนุโมทามิ
ครูบาสมไพวันนะครับนะพระเกจิอาจารย์ชื่อดังนะครับนะท่านเมตตาให้พรนะครับนะ หลวง นะองค์หลวงปู่สมนะหลวงปู่สมรนะครับ
หลวงพ่อทองอย่าเพิ่งกลับนะครับหลวงพ่อทองเข้าไปถ่ายรูปในห้องก่อนนะครับ
ครูบานะครับ ครูบาขอพรแฟนรายการหน่อยครับเห็นลูกศิษย์ครูบาเยอะเลยเข้ามาเยอะเลยฮะ
นิมนต์หลวงพ่อไปถ่ายรูปด้านนู้นก่อนนะครับนิมนต์พระเกจิอาจารย์ ทั้ง 13รูปไปถ่ายรูปด้านนู้นก่อนเลยนะครับแม่เกือบล็อกหลวงพ่อทองไม่ทันซะแล้ว
โอ้ โมทนาสาธุด้วยกันนะลูกเด้อ
ครับ
เผลอแป๊บเดียว
นะแค่นี้นะ
ใช่ถ้าใครอยากมีโชคมีลาภก็
เกจิดังจะกลับซะแล้ว
ดูวัตถุมงคลที่ทำพิธีวันนี้จวดมากเลย
นิมนต์เข้าไปในห้องเลยครับถ่ายรูปรวมด้านในเลยนะครับ
ครับ ครับนะฮะเนี่ยฮะ
เดี๋ยวเจ้าภาพถือรูปรวมมาด้วยนะครับ
ครูบาตุ้มนะครับ
เดี๋ยวนิมนต์พระเกจิอาจารย์ถ่ายรูปด้านในนะครับทาง ฝ่ายพนักงานเราช่วยนำรูปไปด้วยนะครับไปถ่ายรูปด้านในก่อนนะครับ ด้านในห้องนู้นเลยนะครับ หลังจากนั้น พระพิธีธรรมจะได้กรวดน้ำรับพรนะครับเป็นอันเสร็จพิธีการพุทธาภิเษกนะครับในวาระที่1วันนี้นะครับ นิมนต์พระพุทธเจ้าทุกรูปไปถ่ายรูปด้านในห้องกระจกนู้นก่อนนะครับเป็น
ครับนะ หลวงพ่อทองฮะ
รูปที่ระลึกการพุทธาภิเษกเกจิ
หลวง นะหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่
นะครับ ทั้ง13รูปด้วยกันที่ได้นั่งปกอธิษฐานจิตปิดตามหาเศรษฐีนะครับหลวงพ่อทองเศรษฐีทองพันช่างนะครับนิมนต์ทุกรูปนะครับ กราบนิมนต์นะครับกราบนิมนต์ทุกรูปครับ คนที่ดูแลพระเกจิช่วยพาพระเกจิไปถ่ายรูปด้วยนะครับเจ้าภาพช่วยเตรียมรูปวัตถุมงคลของเราเข้าไปด้านในห้องกระจกด้วยนะครับเพื่อจะถ่ายรูปนะครับเตรียมรูปไปด้วยนะครับ
โอ้เดี๋ยวถ่ายรูปด้านในฮะ
นิมนต์พระเจ้า ให้พรครับ
นะถ่ายรูปด้านในฮะ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ
นะนี่ฮะอันนี้คู่นี้นะครับ
อิชิตังปฏิตังตุมหัง
นะหลวงพ่อทองทองยอดเนี่ยนะหลวงพ่อทองกับหลวงพ่อยอดนะทองยอดนะ
สังกปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโส ยะถา
นะหลวงพ่อทองหลวงพ่อยอดนะครับ นะเกจิดังโคราชนะครับ นะหลวงปู่ไทยนะครับ
วัด
นะ
วุฒาปจายโนจาตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโน
เดี๋ยวท่านจะถ่ายภาพนะบันทึกภาพเป็นที่ระลึกนะครับนะหลวงพ่อทองนะหลวงพ่อยอดนะครับแล้วก็หลวงปู่ไทยนะครับ
สุขัง ตาจะเนภ
นะพระอาจารย์บุญมีฮะ
ตาจะเนโสกาโหสัพเพปิปา